เมื่อวานเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนอะพ่อที่อุบลที่ว่าเขมรมันมีการเข้ามาก่อกวนหน้าแนวแล้วก็มีการแบบเหมือนขึ้นลำกล้องปืนด้วยตรงเนี้ยพ่อมันเกิดอะไรขึ้นสถานการณ์ในช่วงเวลาเนี้ยเหมือนมันมีการยั่วยุอยู่ตลอด
มันเป็นยุทธวิธีทางสงครามกองโจรเขานะครับคือเขาจะยั่วยุแบบนี้แหละ
อ่า
ยั่วยุและก็คอยดูต่อไปนะครับมันจะถึงขั้นพัฒนาอาจจะมีการมาดักระเบิดทุ่นระเบิด มันคือข่มขู่ไม่ให้เราเดินลาดตระเวนน่ะ
อืม อืม
แต่ถ้าเรายังขืนไปเดินอยู่ต่อไปคอยดูมันจะต้องมีการดักกับระเบิดทุ่นระเบิดอย่างแน่นอนเหมือนกับทุกครั้งก่อนที่จะมีการรบกัน
อืม
นะครับ
ตรงนี้มันเป็นสัญญาณพิเศษไหมคะพ่อที่จะบ่งบอกว่าเอ๊ะมันใกล้เข้ามาแล้วนะกับการปะทะกันรอบที่สาม
จากบทเรียนที่เราเคยผ่านมามันก็คือมันใกล้แล้วมันเริ่มระอุขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
ซึ่งตอนนี้เขาพร้อมแล้วอาวุธยุทโธปกรณ์คนเขาเนี่ยมาตลอดแนวแล้วบังเกอร์เขา ทำแน่นหนาทุกที่แล้วพร้อมที่จะลุยกับเราแล้ว
อืม สิ่งที่พ่อบอกว่าพร้อมแล้วเนี่ยมันเหมือนย้อนกลับไปเหตุการณ์วันก่อนด้วยไหมคะที่เขามีการใช้เครื่องยิงเนี่ยจากจีนที่เป็นเครื่องยิงตัวใหม่ยิงเข้ามาทางฝั่งเรา
ใช่ใช่ใช่นี่แหละก็ ทุกอย่างแบบนี้แหละคือมันพร้อมแล้วมันทำให้เราเห็นว่าเนี่ย เขาพร้อมที่จะทำกับเราแล้วนะเขาเทียบกันยั่วยุแล้วแหละว่าเราจะทนได้แค่ไหนแต่ว่ายังไงเขาก็ต้องเปิดก่อนอย่างแน่นอน
อืมยุทโธปกรณ์ต่างๆมาแล้วตอนนี้
มันมาแล้วเพราะว่ามันอย่างมันจะเข้ามาวันนั้นที่มาเตะแฟร์น่ะ
ค่ะ
มันก็รู้ว่าเราน่ะ ทำตามสัญญาออตตาวาคือไม่มีการดักระเบิดรอบฐานเลย พ่อจึงพยายามบอกพวกเราลงในเฟซอะไรบอกเขาบอกว่าเราควรจะทำหลุมขวากรอบฐาน
อา
หลุมขวาก
หลุมอะไรนะพ่อ
หลุมขวากก็คือขุดหลุมลงไปกับแค่คอเนี่ย
อืม
กว้างประมาณ1 เมตร2 เมตรก็ได้แต่นะครับ
อา
ก็ได้ แล้วก็ไม้แหลมๆเสียบเสียบเสียบที่พื้นเขาเรียกหลุมขวากเวลาแล้วก็พรางอย่างดีเลยพอเดินเข้ามาเนี่ยมันก็จะตกลงไป
อาคือไม่ต้องดักระเบิดแต่ใช้หลุมขวางเอา
นะครับ ไม่ต้องดัก คือระเบิดเราไม่มีเรามันผิดสัญญาแต่ว่าเราต้องทำแบบนี้
อืมอืม
ก็พยายามบอกพวกเราอยู่นะครับ
มันเหมือนฝูงสัตว์อย่างเงี้ยเหรอพ่อเหมือนแบบประมาณนั้นไหมไอ้หลุมเนี่ย
จริงๆแหละการทำหลุมขวากแบบนี้นะมันมีมายุคสงครามเวียดนามแล้ว
อืม
เขมร แดงของเวียดนามของฮุนเซนเนี่ยเขาก็เรียนมาจาก
อืม
ของเวียดนาม
ค่ะ
ดักกงเวียดกงเขาใช้แบบนี้ นะครับ
อืมอืม
แต่ทหารพรานเราก็ฝึกมาก็เราก็เรียนรู้มาหมด
ค่ะฉะนั้นสิ่งที่พ่อมองต่อไปคือตอนเนี้ยยั่วยุทุกวัน การพัฒนาขึ้นคืออีกหน่อยก็คือจะมีระเบิด
จะมีการดักระเบิด
อืม
แล้วก็อาจจะทำหลุมขวากให้เราเดินตก ด้วยอาจจะไม่ทำหลุมใหญ่นะครับอาจจะหลุมประมาณแค่
อืม
ประมาณครึ่งเมตรอย่างเงี้ยหรือเมตรหนึ่งอย่างเงี้ย
อื ม
ทำเล็กๆเวลาเราเดินลาดตระเวนเขาพังอย่างดีเราก็เดินตามจุดเราก็ชะล่าใจนะที่เราเดินตามแนวชายแดนประจำแล้วก็ตกลงไป
ค่ะ อา
แล้วก็มีกับระเบิดซุ่มอนาคตต่อไปมันถึงขั้นซุ่มโจมตี
อืม
การรบแบบกองโจรก็จะแบบนี้แหละ
อืม
หรือว่าเขาจะมองดูเราอยู่ใกล้ๆแต่เขาไม่ให้เราเห็น
ค่ะ
พอเรามาปุ๊บเขาก็ยิง M9 ใส่ปึ้งเขาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้
อืม
อันนี้ครับ
ค่ะเพราะแปลว่าเขาก็กับบทเรียนในการสู้รบกันครั้งที่สองที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ไม่ยังไม่ได้หลาบยังไม่ได้กลัว ฝั่งไทย
ทหารเนี่ยมันจะต้องปฏิบัติตามคำสั่งผู้ ระดับใหญ่ฮุนเซนเขายังไม่ยอมฮุนมาเน็ตยังไม่ยอม
ค่ะ อืม
เขายังบอกว่าให้เราต้องคืนพื้นที่คืนแผ่นดินเขายังบอกว่าเราลุก เอาแผ่นดินเขาอยู่ทั้งที่เราเอาแผ่นดินของเรามาคืนแค่นั้นเอง
อืม
เขา ต้องเอาทุกสิ่งทุกอย่างพื้นทุกเนินที่เรายึดมาน่ะซึ่งเป็นของเราเขาจะต้องมาเอาคืน
ค่ะ อืมการเคลื่อนไหวของฮุนมาเน็ตเนี่ยในฐานะผู้นำเนี่ยในการที่จะไปประกาศกร้าวกับประชาชนของเขาว่าเราจะต้องมีการทวงคืนแผ่นดินกลับมาตรงนี้ก็ถือเป็นสัญญาณนะคะพ่อ
อันนี้มันก็หนึ่งอ่ะเป็นการหาเสียงให้ตัวเองด้วยเพราะว่าประชาชนเขาเนี่ยเขาปลูกฝังว่าเนี่ยเราเป็นผู้ที่ลุกลานไปเอาแผ่นดินเขาเขาต้องแสดงความแข็งกร้าวให้ประชาชนเนี่ย
อืม อืม
ให้นิยมในตัวเขาเพราะไม่งั้นเนี่ยเขาจะอยู่ไม่ได้นะครับ
อืม ค่ะ
ประชาชนถ้าไม่เอาแล้วก็อยู่ไม่ได้
อืมมันเป็นการส่งสัญญาณถึงทหารหน้าแนวของเขาด้วยไหมคะพ่อ
แน่นอนมันต้องบอกเป็นการให้หน้าแนวพร้อมที่จะปฏิบัติการรอคำสั่งเป่านกหวีดปี๊ดรออย่างเดียวว่า เปิดวันไหนแค่นั้นเอง
อา อืม
ตอนนี้มันพยายามยุเต็มที่แล้ว
ค่ะ พ่อหลายคนพยายามจะเอาไปโยงกับการเมืองในบ้านเราเนาะในเรื่องของการเลือกตั้งเขาบางคนเนี่ยบอกว่า มันมาก่อนเลือกตั้งแน่นอนบางคนบอกว่าเดี๋ยว หลังเลือกตั้งรอดูท่าทีรัฐบาลไทยก่อนในมุมมองของพ่อพ่อมองยังไง
ฮุนเซนออกมาประกาศก่อนหน้านั้นแล้ว
อืม
บอกว่า ถ้าไม่อยากให้รบกันให้เลือกสองพรรคนั้น
อืม
คงไม่ต้องบอกชื่อนะ
ค่ะ
เพราะว่าสองพรรคนั้นเข้าข้างเขา
อืม
ถ้าหากว่าสองพรรคนั้นได้เป็นปุ๊บ
อืม
เนื้อต่างๆอาจจะต้อง ยกให้เขาคืน ก็คงไม่ต้องรบกัน
อืม ค่ะ
แต่เขามันกำลังดูลาดเราอยู่ว่าสองพรรคนั้นจะชนะไหมถ้าไม่ชนะเขาอาจจะมีการ รบก่อนก็ได้
อืม
มันไม่แน่นอน
อืม
อันนี้วินิจฉัยหรือว่าคิดตามเหตุตามผล
อืมเหมือนถ้ามองละท่าทีของสองพรรคที่ฮุนเซนออกมาพูดน่ะอาจจะไม่ได้ละมันอาจจะมาก่อนเลือกตั้งเหรอพ่อ
มันเป็นแบบนั้นแนวโน้มมันเป็นแบบนั้น
อา
แต่ถ้าหากว่าเลือกตั้งเสร็จปุ๊บสองพรรคนั้นไม่ได้เกิดสงครามแน่นอน เพราะเขาบอกประชาชนแล้วเขาก็ต้องเอาผืนแผ่นดินไทยเขาที่เรายึดคืนมาเนี่ย
อืม อืม
มันบอกประชาชนเขาว่ามันคือแผ่นดินของเขาเขาต้องเอาคืนโดยเฉพาะตามเงินทมในอันดับแรกเลย
อืม อืม
ที่มันจะต้องเอา
ค่ะ
เพราะว่ามันตั้งบังเกอร์อะไรอยู่ใกล้กันนิดเดียวแล้วเอาพวกปลสพวกปืนอาวุธหนักเข้าไปไว้ในนั้นแล้วก็เล็งมาทางเรามันพร้อมที่จะยิงตุ้ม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 ได้เลย
อืม อืม
แล้วตรงนั้นอ่ะถ้าหากว่ารบกันเต็ม speed ถ้ามันแบบรบแบบโสตายนะ
ค่ะ
รถถังมันซุ่มอยู่แถวนั้นมันก็สามารถวิ่งเข้ามาได้เลยเพราะมันที่มันลาด
อืม
มันไม่ได้ชัน
อืม อืมพ่อมองยังไงว่าสองพ่อลูกเนี่ยไม่ยอมสักที
มันเหมือนเสือมันเหมือนหมาจนตรอก
อืม
คือมันถอยไม่ได้แล้วถอยไปปุ๊บ ประชาชนก็ไม่เอาด้วยมันก็จะไม่มีอำนาจมันก็จะอยู่ในประเทศไม่ได้แล้ว
ค่ะ
นะครับมันต้องสู้บอกว่านี่เห็นไหมเขารักชาติ
อืม
เขาต้องการเอาผืนแผ่นดินที่เขา ไทยยึดไปเนี่ยเอามาคืนประชาชนจะได้อ๋ออย่างน้อยๆสองคนนี้เขายังทำเพื่อชาติเขาจะได้ อยู่ได้
แม้ว่ารู้ว่าในเรื่องของกำลังพลยุทโธปกรณ์เนี่ยจะสู้ไทยไม่ได้ แต่ก็ต้องทำ
มันต้องทำเพราะว่าฮุนเซนเนี่ยมันเป็นเขมรแดงเก่า
อืม
มันไม่เห็นคุณค่าชีวิตอยู่แล้ว
อืม
ก็ที่ผ่านๆมายุคเขมรแดงฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ก็รู้ๆอยู่
ค่ะ
อันนี้เราพวกมันตายกันตลอดแนวจนเหม็นมันก็ไม่มาเก็บศพมันก็ไม่ได้สนใจ
ค่ะ สุดท้ายพ่อ เราจะต้องเกิดการรบครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5ไปต่อๆเรื่อยๆเลยไหมคะจากบทเรียนที่ผ่านมา1 2แล้วเนี่ย มันจะมี3 4 5 6 7ไหมพ่อ
คิดว่าครั้งที่3นี่เป็นครั้งสุดท้าย
อืม
เพราะว่าครั้งนี้เราต้องรบเต็มรูปแบบ
ค่ะ
ประชาชนก็ต้องการให้รบเต็มรูปแบบให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดให้ชนะไปเลยก็หมายความว่า ต้องทำให้ กองกำลังกองทัพของเขมรนี่สิ้นสภาพ
อืม
เราอาจจะไม่ต้องมาทิ้งระเบิดแถวนี้แค่นั้นนะครับ ด้านในเราต้องลุกเข้าไป อาจจะถึงพนมเปญเลย
ต้องลุกคืบ
ต้องลุกคืบเครื่องบินต้องไปทิ้งระเบิดให้หมดเลย
อืม
ฐานที่มั่นต่างๆ
อืม
ที่ตั้งอาวุธต่างๆในประเทศของเขมรเนี่ย
ไม่งั้นไม่จบ
ไม่งั้นไม่จบถ้าเราเอาเฉพาะจุดอย่างเงี้ย พอมันอ่อนมันก็ขอเจรจาถ้าเราใจอ่อนไปเจรจาเข้าทางมันอีกมันก็เริ่มแข็งแรงขึ้นมาอีกมันก็เอาอีกมันก็จะเป็นไปอยู่แบบนี้ตลอดเพราะฉะนั้น
อืม
ต้องทำให้
อืม
กองทัพกัมพูชานี้สิ้นสภาพซึ่งกองทัพเรา มีแผนแบบนั้นอยู่แล้วแต่มันติดที่รัฐบาลที่แล้วมา
อืมมันมีการเมืองเข้ามาเอี่ยวเอี่ยว
แค่นั้นเอง ใช่ ใช่
อืมโอเคได้พ่อขอบคุณค่ะ
ครับ